คุณผู้ฟังวิวเอภาพภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดใสตรงจากกรุงวอชิงตันประจำวันพุทธที่31สิงหาคม2565ตามเวลาประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้มีดิฉันดีที่การกำลังวันร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะอดีตผู้นำโซเวียตมิคาอิลกอบอชอฟถึงแก่อสัญกรรมในวัย91ปีเซเลนสกี้เตือนทาหารรัสเซียหนีไปหากอยากมีชีวิตรอด ไต้หวันยิงเตือนโดนกองทัพจีนหลังผู้นำกล้าวพร้อมต่อต้ตอย่างรุนแรงสื่อจีนเผยพักคอมมิวนิสต์จีนเตรียมจัดประชุมใหญ่ครบครอบ20ปี16ตุลาคมนี้สั่งพักงานบิ๊กอนามัยโลกคมเหยียดเชื้อชาติและพฤติกรรมไม่เหมาะสมฝรั่งเศสกล่าวหารัเเซียใช้การส่งก๊าซเป็นอาวุธสงคราม ส่วนเสริมข่าววันนี้2อ,อนาคตรถอเมริกันพันแรงในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าและจะส่งท้ายกันวันนี้ที่รำลึก25ปีเจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนราชวงศ์อังกฤษปเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรรอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสาตรงจากวิวเอสดากจกรุงวอชิงตันค่ะข่าวแรกวันนี้คุณรัตพลต้องไปเริ่มกันที่รัเสเซียกันก่อนเลยนะคะ ครับเป็นความสูญเสียนะครับอดีตผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตนะครับมีใครอยู่กอบาชอฟถึงแก่อสัญญกรรมด้วยวัย91ปีตามรายงานของ AP ในวันอังคารนะครับสำนักข่าวเออ้างอิงจากสื่อหลายสำนักของรัสเซียนะครับที่เผยแพร่ถแถลงการจากโรงพยาบาลเซนทรัลคลินิคอลฮอสพิทอลที่ระบุว่ากอบาชอฟอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตถึงแก่อสัญญกรรมด้วยอาการป่วยเรื้อรงังแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สื่อแทสของรัสเซียรายงานเพิ่มเติมว่าร่างของกอบชอฟนั้นจะนำไปฝังที่สุสานโนโวเดสวิชีในกลุงม,มอสโกของรัสเซียเคียงข้างกับภรรยาผู้ล่วงรับของเขานะครับแม้ว่ามิคาอิลกอบชอฟจะดำรงตำแหน่งอดีตผู้นำสาภาพโซเวียตคนสุดท้ายในเวลาไม่ถึง7ปีแต่เขาก็ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ และการเป,ปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วเหลือใจในตอนนั้นได้นำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่ปลดปล่อยประเทศในยุโรปตะวันออกหลายประเทศจากการครอบงำของรัสเซียและสิ้นสุดสงครามเย็นนะครับในยุคตกต่ำของกบอชอฟอำนาจของเขานั้นเสื่อมถอยลงจากความพยายามก่อรัฐประหารในเดือนสิงหาคมปี1991เขาได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งผู้นำ มองการล่มสลายของสหภาพโซเวียตจนกระทั่งเขาลาออกจากตําแหน่งในวันที่25ธันวาคมปีเดียวกันและสหภาพโซเวียตนั้นก็ได้เลือนหายจากแผนที่โลกและกลายเป็นรัสเซียในเวลาต่อไปครับ ค่ะซึ่ง25ปีหลังการล่มสลายของสภาพโซเวียตนะคะกบชอบได้เปิดเผยกับ AP ว่าเขาไม่คิดจะใช้อำนาจในการผนวกรวมสภาพโซเวียตไปด้วยกันเพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายกลาหลนอย่างมากนะคะและในช่วงปลายวาระผู้นําโซเวียตของเขาจะดูซึ่งไร้อํานาจแต่กบชก็มีบทบาทในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่20นะคะเพื่อเมื่อเทียบกับนักการเมืองในยุคเดียวกันซึ่งเขาเคยกล่าวกับ AP เมื่อปี1992หลลังจ 9, ลงจจาาากกตํแหน่งผู้นําอดีตสภาพโซเเววียตต่าผมมองห็นัวเองในฐาานะาชายที่เริ่ม ต้นการปฏิรูปที่จําเป็นต่อประเทศชาติต่อยุโรปและต่อโลกนะคะซึ่งกวชอบนั้นได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี1990ในบทบาทการยุติสงครามเย็นและแต่ว่าในประเทศบ้านเกิดของตัวเองนั้นเขากลับถูกดูหมิ่นอย่างมากนะคะโดยชาวรัสเซียก็กล่าวหาเขาว่าเป็นตัวการที่ทําให้สาภาพโซเวียตล่มสลายและพันธมิตรทางการเมืองของเขาก็ตัดสัมพันธ์และโยนให้เขาเป็นแพ้ระบอบกับ,บความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศค่ะ ไปกันที่ยูเครนกันต่อเลยนะคะคุณรณัตพลคะครับอัฒนาิบดียูเครนโวลดิเมียเซเลนสกีนั้นกล่าวปราศัยในวันจันทร์และยืนยันว่ากองทัพยูเครนนั้นจะเดินหน้ายึดดินแดนกลับขึ้นมาจากรัสเซียและจะขับไล่ฐานรัสเซียให้กลับไปในชายแดนของตนเองนะครับเขากล่าวว่าหากรัสเซียนั้นยังต้องการมีชีวิตรอดถึงเวลาแล้วที่ฐานเหล่านี้ต้องหนีกลับบ้านไปนะครับ สำนักประธานาธิบดียูเครนรายงานว่าเกิดการต่อสู้อย่างหนักที่เขตบกครองเคอร์ซอนทางใต้ของยูเครนในวันอังคารหลังจากที่ฐานยูเครนประกาศว่าได้เริ่มปฏิบัติการตอบโต้เพื่อยึดดินแดนดังกล่าวกลับคืนมานะครับกระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยนในวันอังคารว่าทหารยูเครนหลายกองพันได้โจมตีหน่วยปืนใหญ่ใส่ทหารโซเวียตในแนวทั่วทุกภาคใต้ของยูเครนนะครับแล้วว่าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคม กองทัพรัเสเซียนั้นพยายามจัดกำลังทัพใหม่ในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเดเนโปรในเขตเคอร์ซอนทำให้กองทหารของรัเสเซียส่วนใหญ่ในบริเวณกล่าวนั้นต้องลดกำลังลง และต้องพึ่งพาเส้นทางขนส่งสเสบียงที่เปราะบางต่อการถูกโจมตีครับคุณธิิการค่ะอย่างไรก็ตามทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะคะก็ยืนยันว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สกัดการโจมตีของยูเครนในแถบเคอร์ซอนและมีโคลาอีฟเอาไว้ได้และสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้ใหกับกองกําลังยูเครนนะคะแต่ในช่วงหลายสัปดาห์มาดีค่ะสถานการณ์การสู้รบในดอนบาสก็เริ่มคงที่โดยทั้งสองฝ่ายก็ผลัดกันยึดครองและสูญเสียดินแดนให้กับอีกฝ่ายในขณะที่ชาติตะวันตกนั้นก็ยังจัดส่งอาวุธและความช่วยเหลืืออออ่่่่่นนนๆให้กับยยเเคครางตงตะ ไปกันที่จีนกันบ้างนะคะสำหรับการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีการกำหนดวันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณรัฐพลครับตามกันมานานแล้วนะครับว่าตกลงจะกำหนดเป็นวันไหนนะครับ,รบก็พรรคคอมมิวนิสต์จีนล่าสุดนะครับบอกว่าจะจัดประชุมใหญ่เริ่มตั้งแต่16ตุลาคมนี้นะครับโดยคาดว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นจะได้รับการรับรองให้ดารงตาแหน่ง เป็นสมัยที่3ครับคุณิธิการค่ะซึ่งนั่นจะทำให้สถานะของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นกลายเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจมากที่สุดนับตั้งแต่เหมาเจ๋อตุงนะครับกรรมการโพลิตบิโรซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่ทรงอิทธิพลสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศวันเริ่มการประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งจัดทุกๆ5ปีนะครับ และจะใช้เวลาราวหนึ่งสัปดาห์โดยจะเป็นการประชุมแบบปิดในหอประชุมใหญ่ประชาชนจีนบริเวณจตุรัสเทียนอันเหมือนในกรุงปักกิ่งนะครับประธานาธิบดีสีปัจจุบันนั้นอายุ69ปีนะครับได้รวมศูนย์อำนาจไว้ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพัรคอมมินิสต์เมื่อ10ปีก่อนและได้กำจัดกลุ่มก้อนฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลาต่อมานะครับ ภายใต้การปกครองของสีจิ้นผิงจีนก็ได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญบนเวทีโลกหลายด้านในฐานะผู้นำประเทศกำลังพัฒนาและเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของโลกในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่มีสารัฐ เป็นแก่นนำหลักครับค่ะในประเด็นนี้นะคะผู้อำนวยการสาบันจีนแห่ง University of London สตีฟชางก็ให้ทัศนว่าประธานาธิบดีสีจะนำพาประเทศไปสู่นโยบายที่มีจีนเป็นจุดศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศนะคะและยังบอกด้วยว่าเขาจะเน้นย้ำความสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ในฐานะผู้นำในทุกสิ่งในประเทศจีนและพรรคเองก็ยินยอมที่จะเดินตามผู้นำอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะด้วยในปี2018ค่ะประธานาธิบดีสีก็มีคำสั่งยกเลิกข้อจำกัดที่ให้ประธานาธิบดีจี นนั้นสามารถดํารงตําแหน่งได้เพียง2วาระเพื่อที่จะปูทางให้เขาสามารถขยายเวลาในการอยู่ตําแหน่งนี้ต่อไปเป็นสมัยที่3หรือว่ามากกว่านั้นนะคะนักวิเคราะห์เชื่อว่าในการประชุมครั้งนี้ค่ะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตําแหน่งสําคัญภายในพัก แต่จะมีการคัดสรรผู้ที่จะมาทําหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีหลีเคอ่อเฉียงที่จะเกษียณในเดือนมีนาคมปีหน้ารวมถึงต้องมาจับตากันว่าใครนั้นจะมันนั่งในคณะกรรมการพลิปูโรชุดใหม่ร่วมกับประธานาธิบดีสีรวม7คนนะคะโดยรายชื่อผู้ที่รับการคาดหมายว่าจะเป็นนายกคนต่อไปค่ะก็คือหวังหยางหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาการเมืองคนปัจจุบันหูชุนหัวรองนายกรัฐมนตรีและเฉินมินเอ,อ๋อหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ในเขตฉงชิ่งซึ่งยังไม่เคยมีประสบการณ์ในระดับประเทศนะคะ ก็ต้องจับตากันว่าจะเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจว่าจะมีทิศทางอย่างไรแล้วก็เรื่องของการรับมือกับการระบาดใหญ่ของโควิดว่าจะมีมาตรการอื่นมาแทนมาตรการโควิดเป็นศูนย์หรือเปล่ารวมถึงนโยบายต่อไต้หวันห้องฟงที่เบตและมณฑลซินเจียงนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกโดยเฉพาะกับสหรัฐก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ได้รับความสนใจในการประชุมครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะเราคาปิดท้ายกันที่ไต้หวันกันนะคะคุณรัตพลคะ ครับเป็นเรื่องร้อนๆระหว่างจีนกับไต้หวันเสริมขึ้นมานะครับไต้หวันนั้นได้ยิงเตือนโดรนของกองทัพจีนที่บินนอกชายฝั่งของไต้หวันในวันอังคารนะครับไม่นานหลังจากที่ผู้นําไต้หวันนั้นประกาศกล้าวพร้อมตอบโต้อย่างรุนแรงท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณช่องแคบไต้หวันตามรายงานของรอยเตอร์นะครับนี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ไต้หวันเริ่มยิงเตือนเครื่องบินของกองทัพจีนบริเวณรอบเกาะไต้หวัน และเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีไช่อิงหวนได้กล่าวในวันเดียวกันว่าได้สั่งให้กองทัพไต้หวันตอบโต้กลับอย่างรุนแรงต่อสิ่งที่ผู้นำไต้หวันนั้นระบุว่าเป็นการยั่วยุจากจีนนะครับประธานาธิบดีไช่นั้นวิจารณ์จีนเกี่ยวกับการใช้ดโดรนและกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางทหารของจีน ว่าเป็นการทำศึกสงครามแดนสีเทาโดยการค่มคู่และกดดันที่น่าจะมุ่งหวังทำให้กองกำลังของไต้หวันอ่อนล้าพร้อมๆกับการทดสอบความสามารถในการตอบโต้ของตนไปด้วยประธานาธิบดีไต้หวันกล่าวกับเหล่าทหารเรือในวันอังคารนะครับว่าเธอนั้นต้องการบอกกับทุกคนว่า ยิ่งศัตรูยั่วยุไต้หวันมากเท่าใดไต้หวันนั้นก็ยิ่งสงบนิ่งลงมากเท่านั้นและเราจะไม่ยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งและเราจะเดินหน้าฝึกความอดทนอดกลั้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตอบโต้กลับพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันนั้นใช้มาตรการตอบโต้ที่จําเป็นหากว่าต้องใช้มาตรการรุนแรงนะครับเมื่อ ปกป้องน่านฟ้าของไต้หวันและไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆครับคุณธิการค่ะในเรื่องนี้นะคะยังไม่มีความคิดเห็นจากฝั่งทางการจรีนในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนะคะแต่เมื่อวันจันทร์ทางกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ปัดข้อร้องเรียนของไต้หวันเกี่ยวกับเรื่องของโดโดยบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องทําให้เป็นประเด็นค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจากวิวเอาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้าข่าวธุรกิจรออยู่ค่ะ เข้าสู่ช่วงข่วธุรกิจวันนี้ดัชนีสําคัญสำคัญคุณร,ะะรณัฐพลปิดตัวในแดนลบอีกแล้ว after shock ยังมีมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องจับตากันนะคะเพราะว่ามีตัวเลขในตลาดแรงงานที่มีออกมาในวันอังคารตามเวลาสหรัฐก็ทําให้หลายคนคาดกันว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบีย้ยสู้เงินเฟอ้อไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะคโดยดาวโจน, 31, นส์ปิดลบ3 0 8จุดที่3 1 7 9 1จุดนแสเปิดลบ1 3 5จุดที่1 1 0 0 883จุดนะคะ S&P ปิดลบ44จุดที่3,986จุดค่ะราคาทองคำปิดลบ0.04%ที่1,735ดอลลาร์กับอีก60เซนต์ต่อออนซ์ค่ะไปที่ประเด็นเรื่องของพลังงานของฝรั่งเศสกันก่อนก็มีการเคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมคะครัฝรั่งเศสนนั้นก็มีปฏิกิริยานะครับเรื่องกา๊าซจากรัสเซียนะครับโดยข่าวระบุว่าฝรั่งเศสนั้นกล่าวหารัฐบาลรัสเซียว่า ใช้การส่งพลังงานเป็นอาวุธสงครามหลังจากที่บริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียน,นั้นลดการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปและเตรียมระง,งับการส่งผ่านท่อขนส่งไปยังเงยอรมนีตั้งแต่วันพุธนี้ด้วยนะครับ เวลานี้นะครับรัฐบาลยุโรปหลายประเทศกำลังพยายามหาทางรับมือกับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นสำหรับภาคธุรกิจและครัวเรือนต่างๆและหาพลังงานทางเลือกนอกเหนือจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของรัสเซียในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ บรรดาประเทศตะวันตกต่างเกรงครับว่ารัสเซียกำลังพยายามให้ราคาพลังงานโลกสูงขึ้นเพื่อลดความสามารถของชาติตะวันตกในการต้านทานการลุกรานของรัสเซียในยูเครนซึ่งเป็นยุทธวิธีท,ท,ธาาที่ประธานาธิบดีโวรโลโดเมียเซนสกี้ของอยูเครนเรียกว่าเป็นการก่อการร้ายทางเศรษฐกิจตั้งแต่ทางรัสเซียปฏิเสธข้อแต่ทางรัสเซียนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับท้งนี้ท่อแก๊ส นอสตอมซึ่งใช้เป็นท่อการส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปนั้นได้กลายมาเป็นยุทธศาสตร์ที่สําคัญในการทําศึกสงครามทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียและสหภาพยุโรปโดยก่อนหน้านี้บริษัทก๊าซพรอมนั้นได้เตือนไปยังประเทศในยุโรปแล้วว่าจะมีการระงับการส่งก๊าซช่วคราวระหว่างวันพุธถึงวันศุกร์เนื่องจาก เผลด้านการซ่อมบำรุงครับคุณธิิการค่ะเรื่องนี้ทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียนะคะดิมิทรีเพชคอฟก็เปิดเผยในวันอังคารว่า ปัญหาทางเทคนิคที่เกิดจากมาตรการลงโทษของชาติตะวันตกก็เป็นอุปสรรคสําคัญที่ขัดขวางการขนส่งก๊าสนะคะแต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของฝรั่งเศสนะคะก็บอกในวันอังคารด้วยเช่นกันว่าเป็นที่ชัดเจนว่ารัสเซียนั้นใช้การส่งก๊าสเป็นอาวุธในสงครามและต้องเตรียมพร้อมรับมือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเมื่อเกิดปัญหาการขัดขวางกระบวนการขนส่งค่ะโดยที่ผ่านมารัสเซียก็ส่งก๊าสผ่านท่อนอร์สทรีมวันในระดับ20%ของความสามารถ ที่ส่งได้นะคะ ทำให้เกิดความกังวลว่าการระงับการขนส่งในสัปดาห์นี้ค่ะจะถูกขยายเวลาออกไปแม้ว่าทางรัสเซียนั้นจะยืนยันว่าไม่มีนัยยะแอบแฝงในการระงับการขนส่งครั้งนี้นอกเหนือจากปัญหาทางเทคนิคที่บอกไปและรัฐมนตรีพลังงานของสภาพยุโรปก็มีกำหนดที่จะหารือกันนะคะในวันที่9กันยายนนี้เกี่ยวกับวิกฤตพลังงานในยุโรปค่ะโดยมีรายงานด้วยว่าทางเยอรมน,นีน,นั้นมีท่าทีที่เปิดกว้างนะคะที่จะหารือในเรื่องการกำหนดราคาขั้นสูงสำหรับก๊าซธรรมชาติที่จะขายใน ยุโรปด้วยค่ะคอาจากยุโรปขยับกลับมาที่ไต้หวันกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าก็มีการเยือนไต้หวันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐอีกคนแต่ก็เน้นย้ำว่านี่เป็นประเด็นธุรกิจล้วนๆใช่ไหมคะคจากเรื่องพลังงานมาเป็นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์กันบ้างแล้วก็ปนกันเมืองน,นิดๆก็ว่าได้นะครับ ผู้ว่าการรัฐแอริโซนาของสหรัฐนะครับดักดูซี่เดินทางถึงไต้หวันในวันอังคารนะครับในการเยือนที่เน้นการหาหรือเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำคัญในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆและไต้หวันก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ด้วยนะครับผู้ว่าดูซี่นั้นได้เยือนไต้หวันครั้งนี้พร้อมกับประธานหอการค้าของรัฐและ หัวหน้าสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐเดียวกันนะฮะโดยมีภารกิจสำคัญคือการโน้มน้าวให้บรรดาบริษัทซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตนะ,ะรับออเดอร์มาผลิตนั้นร่วมทำธุรกิจกับผู้ผลิตรายใหญ่ของไต้หวันซึ่งก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์แมนูแฟคเจอร g ิ่งกรุ๊ปรู้จักกันในชื่อ TSMC นะครับที่กำลังสร้างโรงงานในอาริโซนามูลค่า1 2 0 0 0ล้านดอลลาร์ครับคุณการ แถลงขานของกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันระบุว่าผู้ว่าการรัฐแอริโซนานั้นมีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีใช้อิงวลนของไต้หวันรวมทั้งบรรดาผู้นำธุรกิจในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับเวลานี้ครับรัฐต่างๆในอเมริกานั้นกำลังพยายามแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หลังจากที่ประธานาธิจจบดีโจไบเดนนั้นเพิ่งลงนามในกฎหมายสนับสนุนการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในสหรัฐครับค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะผู้ว่าการรัฐอินเดียนาก็เพิ่งไปเยือนไต้หวันในภารกิจเดียวกันก็เป็นการเยือนไต้หวันติดต่อกันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ของนักการเมืองอเมริกันนะคะ,คะโดยกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาสหรัฐเมื่อ29กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น จะมีการจัดสรรงบประมาณมากกว่า52,000ล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็ความช่วยเหลือด้านอื่นๆให้กับอุตสาหการรมเซมิคอนดักเตอร์ในอเมริกาค่ะซึ่งรวมถึงการให้ส่วนลดด้านภาษี25%กับผู้ลงทุนด้านการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในอเมริกาด้วยนะคะแล้วความน่าสนใจของ TSMC ก็คือมีการประกาศแผนลงทุนมากมายล่าสุดก็คือ3,500ล้านดอลลาร์ในการตั้งโรงงานในแอริโซนาซึ่งถือเป็นโรงงานผลิตแห่งที่2ของ TSMC ในสหรัฐต่อจากรัฐวอชิงตันนะคะแล้วก็มีบริษัทอ ก็ประกาศแผนสร้างโรงงานอีก2แห่งในแอริโซนาด้วยด้วยวงเงิน2 0 0 0 0ล้านดอลลาร์นะคะจากเดิมที่มีอยู่แล้ว1แห่งในรัฐนี้แล้วก็ต้นปีก็มีการประกาศลงทุนสร้างโรงงานอีกแห่งในรัฐโอไฮโอด้วยนะคะก็ถือว่าอเมริกานี่ก็มีการตั้งฐานการผลิตหลายแห่งที่น่าสนใจนะคะสั้นๆเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีล้มดีลทวิตเตอร์นะคะอีลอนมัสค่ะขอเลื่อนการพิจารณาคดีทวิตเตอร์ออกไปจากเดือนตุลาคมนะคุณรัตะพลเป็นเดือนพฤศจิกายนอ้างอิงจากเอกสารที่ยื่นต่อศาล ตามรายง,งานของรอยเตอร์นอกจากนี้มัสยังยื่นแก้ไขข้อร้องเรียนต่อศาลด้วยหลังข่าวอดีตผู้บริหารทวิตเตอร์นั้นมาเปิดโปงช่องโหว่ของทวิตเตอร์ที่อาจทําให้ผู้ใช้แพลตฟอร์มนี้เสี่ยงต่อการถูกเจาะล้วงข้อมูลส่วนตัวนะคะซึ่งอาจเอื้อต่อการสู้คดีล้มดีลทวิตเตอร์ของมัสได้แต่ว่าในทัศนะของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะมองว่าอาจจะสายเกินไปสักหน่อยสําหรับมัสนะคะในการเปลี่ยนเกมในตอนนี้ค่ะอ่ะไปที่เรื่องราวของยานยนต์กันต่อนะคุณรัตพลประเด็นเรื่องยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน ใน้ากําลังฮิตมากสําหรับคนที่ใส่ใจสิ่งวัดล้อมแต่หลายคนก็ตั้งประเด็นคําถามต่อมาว่าแล้วความนิยมในหมู่รถเครื่องแรงที่พึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยจะได้ไปต่อหรือไม่คุณทัญพรสุนทรวงศ์นำรายงานจาก AP มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะรถมัสเซอคาร์หรือรถเครื่องแรงของชาวอเมริกันซึ่งได้ชื่อนี้มาจากการที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่มีสมรรถนะที่แรงและเร็ว รถมัสซัคคาที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันบางรุ่นจะมีเสียงที่ดังสนั่นมากที่เรียกกันว่าซันเดอร i n ิอันเป็นเอกลักษณ์ของรถเครื่องแรงจากอเมริกาค่ะแต่ปัจจุบันความสนใจในรถยนต์ไฟฟ้าของผู้คนทั่วโลกทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจะมีรถเครื่องแรงที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าออกสู่ตลาดหรือไม่บริษัทสเตอรลันติสผู้ผลิตรถเครื่องแรงสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อเสียงสงรุ่นคือ Dodge Challenger และชาร์เจอ ส่วน General Motors ก็ผลิตรถรุ่น Chevrolet Corvette ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมซึ่งทั้งสองบริษัทต่างเกิดคำถามว่าบริษัทจะสามารถทำให้บรรดา Gearheads หรือแฟนพันธุ์แท้ผู้ชื่นชอบรถยนต์แบบคลาสสิกและทรงพลังซึ่งใช้เชื้อเพลิงจำนวนมากยังคงสนใจและใช้รถยนต์แบบนี้อยู่หรือไม่นะคะความท้าทายอย่างหนึ่งของการแข่งขันระหว่างรถที่พึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบดั้งเดิมกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ใช้แบตเตอรี่นั้นคือเรื่องของความเร็ว เพราะตอนนี้รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ากลับมีความเร็วกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบดั้งเดิมที่ชูจุดขายจากแรงม้าซึ่งสะท้อนถึงกําลังของรถที่สร้างขึ้นโดยเครื่องยนต์ที่ยิ่งแรงม้าสูงมากจะหมายถึงรถที่มีประสิทธิภาพสูงไปด้วยค่ะรถรุ่นใหม่ๆสามารถขับขี่ได้รวดเร็วและควบคุมรถได้ง่ายกว่ารถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะคะในขณะที่รถรุ่นใหม่เหล่านี้กลับไม่ส่งเสียงดังมากนัก ในเรื่องนี้ทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สเต l ร์ลันติสหวังว่าบรรดาเกียร์เฮดส์หรือผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันแบบเก่าจะกลายมาเป็นแบตเตอรี่เฮดส์หรือผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในอนาคตโดยบริษัทลูกเครื่องอเมริกันอิตาเลียนนี้ตัดสินใจหยุดผลิตรถยนต์รุ่น c h a l l e n จอร์ h a r g เจอร์และ c ค rysler 300ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันภายในสิ้นปี2023และบรรดาบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น ก็กำลังดำเนินการในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยค่ะทั้งนี้ผู้ผลิตรถยนต์ในยุโรปหลายรายพัฒนารถไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงออกจำหน่ายในท้องตลาดแล้วทั้ง Porsche Audi และ Mercedes-Benz ฝั enz, ่ง General Motors กล่าวว่าอีกไม่นานทางบริษัทจะผลิต Corvette ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าส่วน Polestar ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ก่อตั้งโดยเจ้าของ Volvo กล่าวว่า กำลังจะผลิตรถเปิดประทุนหรือรถเล็กที่ขับสนุกด้วยพลังงานไฟฟ้าออกสู่ตลาดในเร็ววันนี้ค่ะอย่างไรก็ตามรัฐบาลของประเทศต่างๆทั่วโลกได้ออกข้อกำหนดให้รถยนต์สร้างมลพิษให้น้อยลงโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ออกกฎเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องดังกล่าวยังผลให้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์เริ่มมุ่งเน้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ด้วยการปรับปรุงโรงงานผลิตรถยนต์บางแห่งเพื่อให้สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้รวมทั้งสร้างโรงงานใหม่เพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐหรือ EPA กล่าวว่ารถยนต์ของบริษัท s t e l l a n t ิ s ใช้เชื้อเพลิงมากที่สุดและส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดรถยนต์บางรุ่นเช่น Charger รุ่นที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่าฮม h เ l c a t ด ใช้เชื้อเพลิง1ลิตรต่อระยะทางเพียง5กิโลเมตรเท่านั้นนะคะกฎใหม่ที่กำหนดโดย EPA ระบุว่ารถยนต์รุ่นใหม่ของบริษัททั้งหมดจะต้องประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ภายในปี2026ทางด้านริกเนลสันเจ้าของบริษัทซ่อมรถมาโซคาในรัฐอิลลินอยส์ซึ่งชื่นชอบรถรุ่นเก่าๆก,กล่าวว่าอาจจะเป็นการยากที่จะขายรถยนต์ไฟฟ้าให้กับผู้ขับขี่ที่มีอายุมากแล้วที่โตมากับรถยนต์ขนาดใหญ่ที่มีเสียงดัง แต่เขาทราบว่ามีหลายๆบริษัทเริ่มคิดจะนำระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาใช้กับรถยนต์คลาสสิกดังนั้นอนาคตของรถอเมริกันพันแรงจะยังไม่จบลงอย่างแน่นอนค่ะธัญ,ญพรสุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณธัญพรค่ะสั้นๆกับองค์การอนามัยโลกนะคะสั่งพักงานผู้อำนวยการภาคพื้นแปซิฟิกตะวันตกอย่างไม่มีกําหนดนะคะจะข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตามรายงานของ AP นะคะแต่ว่าทางผู้อำนวยการภาคพื้นแปซิฟิกตะวันตกนั้นก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ AP ในประเด็นนี้แต่ก็เคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ถึงข้อกล่าวหาดังกล่าวด้วยค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสตรงจากวิวเอภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะไปที่เรื่องราวของราชวงศ์อังกฤษกันค่ะ ส่งท้ายวันนี้นะคะ25ปีก่อนมีเหตุการณ์สะเทือนโลกกับการสิ้นพระชน์ของเจ้าหญิงไดอาน่าในอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสนะคะเรื่องราวของพระองค์ก็เป็นที่จับจ้องไปทั่วโลกซึ่งวันนี้คุณรัตพลก็จะพาย้อนกลับไปในเหตุการณ์นี้รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของราชวงศ์อังกฤษนับแต่นั้นค่ะ ครับคุณผู้ที่การ31ส,งสิงหาคมนะปีคศ1997นะทั่วโลกนั้นตกตะลึงกับข่าวการสิ้นพระชนของเจ้าหญิงดาน่าที่กรุงปารีสนะครับแล้วก็สำนักข่าว AP เนี่ยก็จัดใหญ่นะเป็นบทความยาววิเคราะห์นะว่าชีวิตของเจ้าหญิงดาน่าเนี่ย ได้ให้อะไรกับราชวงศ์อังกฤษในเรื่องของการสร้างความเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถ้าย้อนกลับไปนะผู้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักเจ้าหญิงน่แดน่าในฐานะที่เป็นพระชายาของเจ้าฟ้าชายชารสมกุฎราชกุมารของอังกฤษนะเธอก็เติบโตในตระกูลอันสูงสักของอังกฤษแล้วภาพจำของคนทั่วโลกก็คือภาพวันแต่งงานหรือว่าวันพิธีเสกสมรส ของเจ้า,าหญิงเดน่ากับเจ้าฟ้าชายชาวที่วิหารเซนต์พอลนะครชุดแต่างงานของเจ้า,าหญิงเดน่ายาว25ฟุตนะฮะก็เป็นภาพจำของประชาชนจากนั้นเนี่ยชีวิตสมรสของพระองค์กับเจ้าฟ้าชายชาวเนี่ยก็ ประสบกับมรสุมนะฮะเราก็นํามาซึ่งผลกระทบทางจิตใจยอย่างรุนแรงนะเดน่าก็ได้กล่าวถึงผลกระทบทางจิตใจที่เธอนั้นมีความทุกข์ถึงขั้นคิดร้ายนะที่จะทําร้ายตนเองเราก็จากนั้นก็เป็นเหตุการณ์สลดนะก็คือที่กรุงปารีสที่เจ้านหญิงเดน่านั้นทรงถูกตามโดยช่างภาพปาปาราซี่จากโรงแรมในกรุงปารีสแล้วก็รถยนต ที่เดินทางไปด้วยกับอัลฟเอสนะฮะโดดี Do ้อัลเฟดที่เป็นคู่รักของพระองค์นั้นก็เสียหลักแล้วก็อุบัติเหตุครั้งก็ทําให้พระองค์นั้นสิ้นพระชนนะเอพี AP เนี่ยรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะพร้อมทั้งเรื่องราวชีวิตของแดนนาเนี่ยได้สร้างการเปลี่ยนแปล,ปลงต่อราชวงศ์อังกฤษนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจของบทความนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของราชวงศ์กับสื่อนะเพราะว่าชีวิตของเจ้าหญิงดเนานั้นก็ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าด้านหนึ่งเนี่ยเจ้าหญิงดานาเองก็ทรงไม่ชอบสื่อเพราะว่าเป็นการรู้สึกว่าพระองค์นั้นถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทรงเข้าใจว่าสื่อเนี่ยสามารถทําให้โครงการที่พระองค์สนใจเนี่ย ได้รับการตระหนักถึงในสังคมวงกว้างนะฮะเช่นภาพที่หลายคนเห็นทั่วโลกการที่จื่อในหน้านั้นส่งสัมผัสกับผู้ป่วยโรคเอดนะฮะหรือว่าไปทำงานช่วยเหยื่อที่มีความเสี่ยงต่อกับระเบิดในประเทศองกโกลานั้นก็ทำให้ประเด็นเหล่านี้ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงในระดับโลกในวงกว้างนะฮะ สิ่งนี้เนี่ยส่งผลต่อพระโอรสทั้งสองพระองค์ของเจ้าหญิงแดหน้าก็คือเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมทั้งสองพระองค์เนี่ยสนใจในเรื่องงานการกุศลนะเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคธพระชาย,ยาก,ก็สนใจในเรื่องของการช่วยเหลือบุคคลต่างๆเรื่องสุขภาพจิตนะส่วนเจ้าชายแฮร์รี่ก็สนใจในเรื่องของการช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บนะแม้แต่ควีนอลิซาเบธเองเนี่ย สื่อเอก็บอกว่าคนเนี่ยชอบควินิสเบตหลังจากที่พระองค์ทรงปรับตัวให้มีความเข้าถึงง่ายขึ้นแล้วก็มีความเป็นพิธีการน้อยลงนะภาพจำที่คนชื่นชมนะตามรายงานของเอพก็คือว่าภาพที่ควินิสเบตนั้นออกภาพยนตร์สั้นกับหมีที่เป็นสัญ,ญลักษณ์หมีกระตูนนะที่เป็นสัญ,ญลักษณ์ของอังกฤษก็คือหมีแพดดิงตันค่ะ แล้วก็เปิดเผยว่าภายในกระเป๋าสีดำที่พระองค์ถือเป็นประจำนั้นข้างในก็คือเป็นขนมปังทายแยมเผื่อไว้ยามฉุกเฉินถ้า <c oughs> อยากจะได้รับรส่งสบยของว่าอยากจะสบยของว่างก็จะมีขนมปังทายแยมนี้นะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเอพีขมวดปมอ,อย่างนี้คุณอธิการ <c oughs> ว่าสิ่งที่ชีวิตของเดน่าสามารถถอดบทเรียนได้ กับราชวงศ์อังกฤษที่ต้องดูบททดสอบต่อไปก็คือเรื่องอื้อฉาวของเจ้าฟ้าชายแอนดรูที่เป็นมีความเป็นมิตรกับเจฟฟรีย์เอฟสตีนซึ่งเป็นมหาเสถียอเมริกันที่ถูกตัดสินว่ากระทำผิดในการล่วงละเมิดผู้เยาว์นะแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กับเมแกนคู่สมรสของอเจ้าชายแฮร์รี่ว่าต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรครับคุณธิการถือว่าเป็นประเด็นเข้มข้นนะคะมองย้อนตั้งแต่25ปีก่อนถึงเหตุสะเทือนโลกแล้วก็ 25ปีหลังจากนั้นว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะขอบคุณมากค่ะคุณรัตพลค่ะและที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ดิฉันนีที่การกำลังวันและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณนีทการค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรดาค่ะสวัสดีครับ วันนี้เนื้อหาเข้มข้นทีเดียวค่ะโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายดิฉันเห็นประเด็นเล็กๆประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นคือเรื่องอิทธิพลสื่อนะคุณรัฐพลคุณธิการสื่อทําให้บางทีชีวิตเปลี่ยนได้เลยในชั่วข้ามคืนเพียงแค่ได้มีโอกาสเผยแพร่ไปทั่วโลกก็ทําให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยต้องรับมือกับพลังของสื่อและสายตาของทุกผู้คนที่มองมา ที่ตัวผู้ที่ตกเป็นข่าวทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องลบนะคะที่เราได้เห็นเห็นกันอย่างเช่นอย่างเช่นนักสแสดงที่มีเรื่องชั่วข้ามคืนวันรุ่งขึ้นก็ต้องรับเบอร์อย่างหนักหรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ คนที่เป็นนักเรียนที่ยากจนพอเป็นข่าวปุ๊บโอโหเงินบริจาคมาหลายล้านเหล่านี้เป็นต้นนะคุณรัฐพลมันเป็นอิทธิพลที่ท่งอิทธิพลมากสำหรับสื่อที่สื่อสารออกไปนะคะใช่ครับสมัยหนึ่งนเก้ายเก้าสิบเจ็ดั้นสื่อยังเป็นสื่อแบบดั้งเดิมนะก็คือนักข่าวตามถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ลงตามสื่อหลักเอาภาพไปขายตามสื่อหลักๆห,หรือว่าแท็บลอยต่างๆแต่ปัจจุบันนะครับพุทธิอ์ตอย่างที่ทราบ ประชาชนทั่วไปถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียแล้วก็เกิดการแชร์กันอย่างมากมายก็กลายเป็นคลื่นกระแสที่เกิดขึ้นจากสื่อที่จริงๆแล้วก็คือประชาชนด้วยกันนี่เองนะครับก็เหมือนเป็นนักข่าวพลเมืองถ้าถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีก็เป็นประโยชน์กับสังคมแต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะมาตีแผ่ในอีกหลายแง่มุมที่ทําให้เราได้ได้ฉุกคิดเหมือนกันค่ะในหลายในประเด็นนี้ค่ะ การใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์แล้วก็ไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่นก็เป็นเรื่องสําคัญนะคะที่ที่ทุทุกคนที่เป็นสื่อสมัยนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อก่อนกว่าที่คุณนิติการจะเขียนได้จะถือไม้ได้ต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายจริยธรรมต้องเรียนรู้เรื่องการสื่อสารนะแต่ทุกวันนี้ใครก็หยิบมาเขียนถือไม้ไลฟ์ทาง Facebook หรือไลฟ์ทางสื่อต่างๆได้หมดเลยอันนี้ก็ต้องช่วยกันดูแลว่าอะไรจะออกไปบ้างนะคุณรั